คุณดูข่าวคุณป้าที่ถูกเอาร่มบังแล้วลากไปรุมสกรรมข้างรถตู้เนี่ยคุณรู้สึกอะไรไหมครับถ้าผมยืนอยู่แถวนั้นนะกูบุกเข้าไปช่วยป้าแน่นอนอีตำรวจหญิงสองสามตัวนั่นอีดอกมึงไปทำเขาทำไมมึงนี่ดอกทองกูจะบอกให้เอามือไปอุดปากเขาทำไมถ้าเกิดเขาหายใจไม่ออกเขาเป็นลมตายขึ้นมาแล้วบอกเขาเป็นลมเป็นลมพ่อมึงเด้มึงลากเขาแบบนั้นนะอย่าให้กูได้เป็นใหญ่นะมึงโดนแน่กูจะบอกให้คนแบบนี้นะข้ารายการแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้พี่น้องกูจะกวาดให้หมดเลยบอกให้จริงขอให้กูได้มีโอกาสให้มึงกูประกาศในฐานะที่กูยังไม่มีอำนาจเลยนะแต่กูไม่กลัวมึงหรอกมึงก็ระวังให้ดีแล้วกันถ้ากูเข้าไปได้ตำรวจแบบนี้ผมจะไม่ยอมให้มีอยู่ในสตชแน่ๆมึงไม่อายมั้งเหรอวะมึงไม่อายสายตาชาวประชาเขามั้งเหรอวะใช่ไหมมึงรู้ว่ากล้องกี่กล้องที่มันจะจ้องจับถ่ายอยู่มึงยังจะพยายามจะเอาปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่าตีนอยู่เหรอไอ้ตำรวจพวกนี้นะกูบอกให้นะถ้ากูเป็นใหญ่นะมึงเตรียมตัวให้ดีนะกูจะไปลื้อคลิปเก่าๆนะไอ้ใครที่ชอบด่าประชาชนยิงปืนใส่ประชาชนนะถ้ากูเข้าไปนะกูจะลื้อแม่งให้หมดเลยกูจะให้พวกมึงได้รู้รสมั่งว่าเวลามึงทำกับประชาชนแล้วมึงโดนมั่งมึงจะรู้สึกมั่งมึงต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่ไปรับใช้ทรราชกูเกลียดนักไอ้พวกเนี้ยมึงต้องรักประชาชนเยอะๆไอ้สัตว์ไม่ใช่ทำร้ายประชาชนเพราะอย่างน้อยกูก็คือประชาชนคนหนึ่งกูทนดูไม่ได้หรอกครับคนเฒ่าคนแก่น่าสงสารจะตายหาแม่งถ้าผมยืนอยู่แถวนั้นนะกูบุกเข้าไปช่วยป้าแน่นอนจริงถ้าผมอยู่แถวนั้นนะกูจะไม่ยอมให้มึงทำอะไรกับป้าเขาหรอกเขามีปากเขามีสิทธิ์ที่จะพูดแต่มึงไม่มีสิทธิ์ไปอุดปากเขาอีตำรวจหญิงพวกนั้นมึงจำหน้ากูไว้แล้วกันนะกูนี่แหละจะไปล้างแค้นให้ป้ามึงต้องรับใช้ประชาชนจำใส่กะลาหัวไว้พี่น้องทนได้ยังไงครับผมนั่งดูนะบางทีคอฝอแม่งกับปืนยิงใส่ประชาชนคุณยอมได้ไงครับคุณทนดูได้จริงเหรอครับคุณไม่รู้สึกโกรธแค้นเลยใช่ไหมเนี่ยคุณดูข่าวคุณป้าที่ถูกเอาร่มบังแล้วลากไปรุมสกรรมข้างรถตู้เนี่ยคุณรู้สึกอะไรไหมครับคุณสนุกคุณมีความสุขหรือคุณรู้สึกโกรธผมถามจริงเมื่อวานคุณดูข่าวแล้วคุณรู้สึกไงบ้างมีความสุขอยู่ไหมพี่น้องประชาชนเอ้ยคุณเห็นตำรวจไหมที่มันทำอะไรกับประชาชนแล้วมันยังตะโกนไอ้ตำรวจไปไหนกันหมดวะไอ้คนนี้เหมือนกันนะถ้ากูมีอำนาจมึงกับกูเจอกันแน่เราต้องไม่ยอมแล้วนะครับพี่น้องไม่งั้นประเทศเราไปไม่รอดครับพวกแม่งรุมสกรรมประเทศเราจนแม่งถ้าจะเป๋อยู่แล้วเนี่ย